โอเค ก็ประมาณนี้นะคะกองที่3เขาอาจจะมองว่าที่เขาไม่ nice กับคุณเขาอาจจะมองว่าคุณ นะตัวคนเดียวนะคะเป็นโสดก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ อาจจะ แหละไม่ค่อยมีฐานะสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีอะไรที่แตกต่างจากเขาพวกเขานะคะพวกเขาอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้าง มีฐานะนะคะ อะไรไปไหนเนาะ ไม่ได้เอาออกให้นะ โอ้ยเอาวางไว้ก่อนก็เดินมามันก็ปวดขาอีก อ่ะตอนนี้ไม่ตึงแล้วใช่ไหม
ไม่ตึงแล้วไม่ตึงไม่เจ็บเพราะว่าไอ้นั่นมันนวด
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะก็ จบไป EP แรกของวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันด้วย EP ความรักนะคะหลายๆรูปแบบหลายๆ energy หลายๆพลังงานติดตามได้ที่ช่องนี้เหมือนเดิมนะคะ ทุกช่วงเวลาเนาะไม่เป็นช่วงเวลาเลยนะคะ ว่างตอนไหนก็จะเห็นกันนะคะบางทีตอนเย็นตอนค่ำหัวค่ำแต่ต่อไปจะพยายามอัดกลางคืนนะคะเพราะกลางคืนเนี่ยจะเงียบแล้วก็มีสมาธิมากที่สุดว่าแล้วทำไมยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาอัดกลางคืนกันนะคะกลางวันเขาอาจจะทำงานนะคะ นะคะแต่คราวนี้เรามีเวลาว่างเพราะเราทำที่บ้านก็เลยมีเวลาว่างที่จะอัดทั้งกลางวันและกลางคืนได้นะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ